กลับมารับชมข่าวเที่ยง NBT กันต่อนะคะ ตำรวจนำตัว 8 ผู้ต้องหาที่มีการโพสต์ข้อความในทางที่ยุยง ปลุกปั่น ไปฝากขังที่ศาลทหารผลัดแรก โดยทนายความได้เตรียมยื่นขอประกันตัวในวงเงินคนละ 100,000 บาทค่ะ ตำรวจกองปราบปรามนำตัว 8 ผู้ต้องหาประกอบด้วย นายนพเก้าคงสุวรรณ นายวรวิทย์ศักดิ์สมุทรนันท์ นายโยธินมั่งคั่งสง่า นายธนวัฒน์บูรณสิริ นายสุภชัยสายบุตร นายกันสิทธิ์ตั้งบุญทินา นางสาวณัฐิกาวรชัยวิทย์ และนายหริตมหาทน ที่โพสต์ข้อความวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง มีความผิดด้านความมั่นคงของประเทศ ฐานยั่วยุ ปลุกปั่น และมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ เดินทางมายังศาลทหารกรุงเทพกรมพระธรรมนูญ เพื่อฝากขังผลัดแรก 12 วัน ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม พร้อมคัดค้านการประกันตัว นอกจากนี้ยังได้เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนางสาวณัฐิกา และนายหริตอีกหนึ่งข้อหา ฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามมาตรา 112 อีกด้วย ขณะที่นายวินยัตชาติมนตรีทนายความของผู้ต้องหาทั้ง 8 คน ได้เตรียมเอกสารและหลักทรัพย์ มายื่นขอประกันตัวผู้ต้องหา ในวงเงินหลักทรัพย์คนละ 100,000 บาท สำหรับคดีนี้ยังมีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคน คือนายชัยทัศน์รัตนจันทร์ขณะนี้ยังคงอยู่ต่างประเทศค่ะ